สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้จะได้นำข่าวมานำเสนอแก่พ่อแม่พี่น้องเฮานะจ้า ลูกหนี้ธกสเฮธกสพักหนี้ให้แก่เกษตรกรหนึ่งปีบ่ต้องลงทะเบียน ช่วยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ธกสพักชำระหนี้ต้นเงิน และก็ดอกเบี้ยเงินกู้ตั้งแต่งวดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลาหนึ่งปีให้กับเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่มโดยอัตโนมัติเพื่อช่วยเกษตรกรฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้เนาะจ้า รายงานนายอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่า เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้คลายความกังวลจากภาวะหนี้สินและความ อ่า สามารถพ้นช่วงระยะเวลาแห่งความยากลำบากไปด้วยกันเนาะจ้ะ ธกสเพิ่มมาตรการการช่วยเหลือให้แก่ลูกค้าธกสให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม โดยการพักชำระหนี้ เงินต้นและก็ดอกเบี้ยที่ ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลาหนึ่งปีอัตโนมัติและยังคง ชั้นหนี้เดิมของลูกค้าก่อนเข้าโครงการ ซึ่งมาตรการดังกล่าวครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่ม ทั้งที่เป็นเกษตรกรรายบุคคล ผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง รวมถึงผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน สามล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด รายเนาะจ้ะ คิดเป็นเงินต้นเงินกู้จำนวน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ ธกสมีมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็น สี่ มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ลูกค้าธกสในภาพรวมประกอบการขยายระยะเวลาชำระหนี้ อัตราดอกเบี้ยปลอดชำระเงินต้น ในระยะเวลา สาม ปีแรกให้แก่ลูกหนี้ปกติและลูกหนี้ เอ็น พี แอล ครอบคลุมทั้งเกษตรกรลูกค้าและผู้ประกอบการนะจ๊ะและ สถาบันระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังมีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะจ๊ะให้แก่การประกอบแก่ลูกหนี้เพิ่มเติมเสริมสภาพคล่องนะจ๊ะ สองเนาะก็ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีงวดชำระเป็นรายเดือนโดยพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยสามเดือนโดยอัตโนมัติเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งในช่วงของเกษตรกรบุคคลและผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์ ซึ่งประเภทสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเพื่อการที่อยู่อาศัยวงเงินกู้บ่เกิน สาม ล้านบาท และโครงการสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เกษตรกรวงเงินบ่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทนะจ๊ะ สาม มาตรการให้ความช่วยเหลือทางการเงินลูกค้า เอส เอ็ม อี เอส จำนวน สอง มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการการพักชำระหนี้และดอกเบี้ย หก เดือนนะจ๊ะ เมษาถึงกันยายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบอัตโนมัติทุกรายให้ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินกู้รวมบ่เกิน หนึ่ง ล้านบาท และระยะเวลาพักชำระหนี้ลูกค้าที่ประสงค์ชำระหนี้ธกสจะคืนดอกเบี้ยร้อยละสิบของวงเงินที่ชำระเนาะจ้ะ สอง การสนับสนุนสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการที่มีวงเงินรวมบ่เกิน ห้า ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี เป็นระยะเวลา สอง ปี รัฐบาลได้รับภาระจ่ายดอกเบี้ยแทน หก เดือนแรก วงเงินกู้สูงสุดบ่เกินร้อยละยี่สิบของยอดหนี้คงค้างณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ มาตรการสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรในการบรรเทาภาระนะจ๊ะใช้ จ่ายเป็นประจำในฉุกเฉินในครัวเรือนในอัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุด หนึ่ง ต่อเดือน วงเงินกู้รายละบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กำหนดชำระคืนบ่เกิน สอง ปี หก เดือนนับจากวันกู้บ่เกินนะจ๊ะหลัก บ่ต้องมีหลักประกัน โดยปลอดชำระคืนต้นและเงินดอกเบี้ยใน หก เดือนแรกนับจากวันที่กู้นะจ๊ะ ทั้งนี้ให้ติดต่อสอบถามทาง call center ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะจ๊ะ ทางธกสเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้แก่พ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดี กันทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า